ก็สวัสดีเพื่อนๆรอบเย็นกันทุกๆคนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้าน M Electronic ตำบลด่านทับปะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำตู้บลูทูธนะครับให้กับลูกค้านะครับ ก็คือเจ้าตู้ตัวนี้นะครับนี่คือเปิดประทุนอยู่นะครับยังไม่ได้ประกอบก็คือแผ่นบนกับแผ่นข้างนะครับก็คือแผ่นนี้นะครับอันนี้คือแผ่นบนนะครับส่วนอันนี้คือแผ่นข้างนะครับนะ หน้าบ้านอาจจะมืดตึ๊บสักหน่อยนะครับพอดีเขาทำถนนนะครับเลยต้องเอาไฟตรงต้นไม้หน้าบ้านออกนะครับ มันก็จะมืดตึ๊บสักหน่อยนะครับ อ่ะ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับตู้ลำโพงบลูทูธลูกนี้นะครับอันนี้คือตัวตู้ลำโพงที่มีpower active อยู่ในตู้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีกลางแหลมลายขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับนี่คือลายออกไปกลางแหลมนะครับนะแล้วก็มีปลั๊ก AC นะครับ ส่วนด้านหน้าอันนี้ด้านหน้าของตู้นะครับมีลำโพงซับเบสอันนี้ผมต้องแปะหน้าใหม่นะครับเพื่อต้องการให้ได้เนื้อเสียงเบสค่อนข้างจะดีนะครับเป็นกระดาษธรรมดานะครับเป็นกระดาษธรรมดา ผมปิดหน้าไว้นะครับเพื่อ ตัดย่านความถี่เสียงกลางกับเสียงแหลมออกนะครับ ปิดให้มันได้แบบลูกเบสมันนุ่มๆลึกๆนะครับส่วนด้านล่างก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับวอลลุ่มเร่งเสียงนะครับแล้วก็ ท่อนะครับท่อระบายอากาศนะครับ นะภายในก็ตามที่เห็นเลยนะครับ มีวงจรตัว power นะครับตัวนู้นนะครับเป็นคัสดีนะครับใช้ไฟเลี้ยง24เลยนะครับแล้วก็ใช้อะแดปเตอร์นะครับจำนวน3ลูกเลย ลูก1ลูก2ลูก3ลูก1กับลูก2คืออนุกรมเป็นไฟ24นะครับเลี้ยงตัววงจร ตัวภาคขยายนะครับส่วนลูกเล็กนะครับเป็นไฟ12นะครับไฟ12ยิงตรงมาเข้าชุดบลูทูธนะครับวงจรบลูทูธนะครับแล้วก็ออกจากบลูทูธนะครับไปเข้าภาคขยายนะครับแต่ลูกใหญ่2ลูกนี้คืออนุกรมกันนะครับ ให้ได้เป็นไฟ24ครับเป็นลูก12โวลต์นะครับ2ลูก นะครับอนุกรมกันให้ได้ไฟ24นะครับ ก็ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ไฟ24เลยนะครับ ผมว่าตัวนี้มันจะอึดกว่านะครับเพราะว่าทำงานหม้อใครหม้อมันนะครับการทำงานหม้อใครหม้อมันแล้วก็ มันได้กระแสที่ค่อนข้างจะดีอ่ะดีกว่าหม้อเดียวนะครับจริงๆถ้าใช้หม้อ24หม้อเดียวกับหม้อ12ลูกหนึ่งนะครับก็ได้นะครับแต่ว่า หม้อ24ลูกขนาดนี้มันไม่มีนะครับอันนี้ลูก5แอมป์นะ5แอมป์นะครับ2ลูกอนุกรมกันก็เป็น24 5แอมป์ นะครับแต่ถ้าเป็น24 5แอมป์ลูกเดียวใหญ่เลยนะครับผมก็จะโห ก็ถึงข้อนึงเลยครับใหญ่นะครับผมเลือกแบบนี้ดีกว่าเป็นอะแดปเตอร์ดีกว่านะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้มียี่ห้อนะครับนะไม่ใช่ไม่มียี่ห้อของดีนะครับจัดไว้แต่ของดีเลย นะครับ นะอันนี้ จูนปรับแต่งเสียงให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังจะมี VR อยู่เห็นปะเนี่ยมุนก็ไปดู เห็นปะ ด้านหลังจะมี VR ปรับความถี่นะครับด้านหลังนะจะมี VR ปรับความถี่อยู่นะครับผมจะไม่เอาออกนะไม่ออกกันหน้านะครับเพราะว่าอันนี้ผมจูนของผมไว้เลยนะครับ <laughs> ง่ายๆลูกค้ามีที่ใช้ใช้อย่างเดียวนะครับนะ นี่ เห็นปะมี VR หลังอยู่คือ VR ผมใส่ไว้นะครับ เพื่อจูนปรับแต่งนะครับแต่นี้ผมจูนเสียงจนได้ที่เรียบร้อยแล้วผมก็ล็อกไปเรียบร้อยแล้วล็อก VR ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตประกอบก่อนนะครับประกอบเสร็จแล้วก็เก็บงานสักหน่อยนะครับเดี๋ยวก็เอาตู้เสียงกลาง ก็ผมจะใช้เลือกตู้เสียงกลางผมจะไม่ได้ใช้ไม้อัดนะเสียงกลางผมจะใช้ไม้ MDS นะครับเสียงกลางนะ จะใช้ไม้ MDS เพราะว่าเสียงกลางผมเน้น ยังไงอะ โอ้โห มีเสียงรบกวนหน่อยขออภัยด้วยเสียงกลางผมเน้นเสียง ค่อนข้างจะแบบใสๆนะครับชัดๆใสๆก็คือผมจะไม่ได้ใช้ไม้อัดในการทำนะครับผมใช้ไม้ MDS ในการทำนะครับเสียงกลางนะแต่ซับเบสผมจะใช้ไม้อัดทำนะครับเพราะว่าต้องการความแน่นนะครับแน่นเสียงค่อนข้างจะแน่นแบบตึ๊บนะครับนะ จริงๆลำโพงตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะมีเสียงกลางออกนะครับมีเสียงกลางออกค่อนข้างจะเยอะนะครับเบสค่อนข้างจะน้อยนะครับผมเลยปิด ย่านนี้ไปนะครับปิดปุ๊บก็ช่วยตัดเสียงกลางกระแหลมออกไปได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับตัดไปค่อนข้างเยอะจะเหลือ ย่านความถี่ซับอย่างเดียวนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะโอเคครับผมนะเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับตัดไปตอนผมประกอบเลยแล้วกันนะครับ ครับก็ <coughs> มาต่อนะครับอันนี้ปิดนะครับด้านข้างกับด้านบนเรียบร้อยนะครับ แม็กลมยิงเรียบร้อยนะครับ กาวอัดเรียบร้อยนะครับก็เหลือเก็บขอบนะครับเก็บงานด้านข้างเก็บขอบสักหน่อยนึงนะครับเก็บขอบ ตอนนี้ขอบมันบาดมืออยู่นะครับ เก็บขอบสักหน่อยนะเป็นไง น่ารักน่ารักนะครับ สวิตช์ปิดเปิดป๊อกแป๊ก volume นะครับเร่งเสียง ถ้าเกิดเสียนะครับเสีย ก็แค่ถอดดอกนะครับมันก็จะเข้าไป service ด้านในได้นะครับเข้าไป service ด้านในได้ แต่ไม่เต็มร้อยนะ อาจจะแค่ส่วนของวงจรกับตัวบลูทูธเท่านั้นนะครับแต่ภาคไฟคือผมยึดไว้เลยนะครับมันจะติดเลยนะครับมีปัญหาลูกค้าส่งมานะครับไม่ซีเรียสนะครับผมทุบตีใหม่ได้ <laughs> นะครับอ่ะโอเคอันนี้เดี๋ยวขออนุญาต เก็บขอบด้านข้างหน่อยนะครับนะเดี๋ยวผมต้องเอาผ้าเทปปิดตรงรูนี้ก่อนเดี๋ยวฝุ่นมันจะเข้าไปด้านในนะครับโอเค เรียบร้อยครับสวยงามตามในท้องเรื่องนะครับ เก็บขอบเรียบร้อยนะครับมนนะครับไม่บาดมือแล้วนะครับ อันนี้ผมปิดรูไว้แต่ต้องแกะออกเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ดังนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาด เช็ดๆถูๆหน่อยแต่ขัดอีกสักนิดนึงนะครับใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวก็เหลือขัดผิวสักหน่อยนึงนะครับเนี่ยคุขะคุขะอยู่ คุขะกราวนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวเอากระดาษทรายลูบๆหน่อย นะก็ถือว่าสวยสวยนะครับ โอเคนะอ่ะลุยต่อกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆก็มาต่อกันเลยนะครับก็ อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นชุดนะครับชุด 1x1 นะครับก็ต่อเนื่องกันมา2 คลิป 3 คลิปแล้วนะครับก็ เป็นการทำแบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตัดฉากเลยประมาณนี้นะครับนะอ่ะโอเค ก็มาเข้าอันนี้คือเขาเรียกว่าแท็กสุดท้ายนะครับแท็กสุดท้ายนะครับก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมส่งถึงมือลูกค้านะครับก็เป็นรุ่น1x1นะครับเป็นรุ่น 1x1 นะครับ นี้ผมเปิดเพลงไว้อยู่นะครับนะ เบาเสียงก่อน อันนี้อ่ะนะครับนะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวมันจะพูดไปแล้วฟังเพลงไปมันจะ ลวนๆนิดหน่อยนะครับลิ้นมันจะพันกันนะครับก็ ตอนนี้นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธอยู่นะครับแล้วก็เปิดไปอยู่ด้วยนะครับเปิดแบบธรรมดาฟังสบายๆนะครับก็ช่วงทำความสะอาดเครื่องมือนะครับนะตามนี้เลย นะครับ ก็ มันดึกแล้วแหละก็คงจะลองให้ฟังสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับว่าแนวเสียงเป็นเช่นไรนะครับนะโอเคนะครับนะ โปรเจกต์นี้นะครับพร้อมส่งถึงมือลูกค้านะครับรุ่น 1x1 นะครับตู้บลูทูธนะครับอ่ะเรามาชม ภายนอกกันก่อนดีกว่านะครับนะภายนอกกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ด้านหลังนะครับก็มีปลั๊ก AC นะครับนะ AC input นะครับแล้วก็ line out นะครับ line out ของ speaker คือลำโพงนะครับเข้าตู้เสียงกลางตู้เสียงกลางไม่ได้ทำแถบกดแย่นะครับก็เนื่องด้วยจากว่า พื้นที่ของแม่เหล็กนะครับมันไปชนกับตัวนี้นะครับ ก็เลย เอาเป็นสายออกมาดีกว่านะครับนะง่ายดีเนาะง่ายๆเรียบๆง่ายๆนะครับอ่ะแล้วก็มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็นี่ นะประมาณนี้นะครับ ตู้เสียงกลางแหลมก็โหลดไปประมาณ1นิ้วนะครับ sub bass ก็โหลดหน้าไป1นิ้วเหมือนกันนะครับนะ ตัวเสียงกลางก็ งานมนๆนะครับนะ ตอนนี้ก็ขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็ถือว่าสวย สวยในระดับหนึ่ง <laughs> ความสวยไม่เท่าไหร่เอาความดังมาก่อนนะครับส่วนตู้ sub bass นะครับก็ที่อธิบายไปนะครับในคลิปแรกนะครับ ใน track 1แล้วก็ track 2นะครับก็อธิบายไปนะครับ track 2มันก็จะเป็นรูปร่างสำเร็จแล้วนะครับและนี่คือ track ที่3คือ track สำหรับ test เสียงนะครับนะตอนนี้ผมเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดแล้วด้วยเร่ง volume สุดเลย นะครับเร่งสุดไปเลยนะครับมันจะมีเสียงจีเสียงฮัมนิดๆเพราะว่า ระบบไฟฟ้ามันไม่ค่อยดีนะครับที่นี่มันกลางคืนนะครับ ก็คือ แอร์ห้องเซิร์ฟเวอร์ของ 3BB ทำงานนะครับแล้วก็มานู้นนะครับมันก็เลยมีเสียงรบกวนเข้าตู้ผมนะครับนะอันนี้ไม่พูดดังนะเดี๋ยวเขาได้ยิน <laughs> นะครับก็ถ้าช่วงกลางวันนะครับไม่มีใครใช้ไฟกระแสไฟมันดีนะครับมันก็จะไม่มีสัญญาณรบกวนเข้าตู้ผมนะครับมันจะเงียบเลยนะครับตอนกลางคืนจะเป็นแบบนี้แทบทุกคืนเลยนะครับเพราะว่า ห้องเซิร์ฟเวอร์ของ 3BB ห้องเนี้ยนะครับห้องเนี้ยครับ มันมีแอร์2ตัวตอนมันกระชากไปปุ๊บก็ไม่ต้องถามครับเส้นมันเป็นไฟเส้นเดียวกับผมเนี่ยนะ มันเป็นเส้นเดียวกับผมนะครับเส้นเดียวกับผมมันก็จะมีเสียงรบกวนเข้าตรงตู้นิดหน่อยนะครับนะผมลองมาหลายๆตู้แล้วสังเกตดูตอนแอร์ทำงานปึ้งขึ้นมาเนี่ยจะมีเสียงแจ๊ดเสียงสัญญาณรบกวนเข้ามาเลยนะครับส่วนบ้านนู้นก็มีแอร์ <laughs> ไม่ต้องถามนะครับนะอ่ะโอเคนะ เดี๋ยวหาว่าเผาอีกนะปิดไฟแล้วเว้ยปิดไฟแล้วเว้ย พูดดังเห็นไหมปิดไฟเลย อ้าวโอเคเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมลองเสียงให้ฟังเอาสักหนึ่งผลงานเพลงก็พอเนาะนะ เอาแค่ผลงานเดียวนะครับฟังเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนะ ตัวตู้ sub bass นะครับเป็นดอกประมาณ5นิ้วแต่ปีกมัน6นิ้วอะแต่ว่าตัวดอกมัน5นิ้วนะครับส่วนเสียงกลางก็4นิ้วกับเสียงแหลมประมาณ2นิ้วนะครับนะชุดเล็กๆมินินะครับก็ถือว่าจัดจ้านนะครับเสียงก็ ไม่แพ้ราคา 3-4 บวกนะครับ <laughs> โอเคขออนุญาตตั้งขากล้องนะ โอเคนะครับนะขออนุญาตตั้งขากล้องนะ track ที่3นี้เป็น track แนวนอนนะครับนะ track ที่3นี้เป็น track แนวนอนก็คือว่าการบันทึกวิดีโอเป็นการบันทึกแนวนอนเพราะว่าผมเอากล้องนะครับมาใส่ขาไว้นี่ เอากล้องมาใส่ขาไว้เอาโทรศัพท์มาใส่ขาไว้มันก็เลยเป็นแนวนอนนะครับส่วน track 1กับ track 2นะครับมันเป็นแนวตั้งเพราะว่าผมต้องถืออย่างนี้ นี่ผมถืออย่างนี้ถนัดถ้าถืออย่างนี้มันไม่ถนัดนะครับเพราะว่า มันต้องวนไปวนมามันก็เลยไม่ถนัดก็เลยต้องถืออย่างนี้ นะครับคงไม่กดไม่ว่ากันเนาะนะ อ่ะโอเค เอาเลยดีกว่าสักหนึ่งผลงานเพลง ห่างๆหน่อยห่างๆหน่อย เพลงนี้นะครับเพื่อนๆเพลงนี้ เพลงนี้นะ ก็ อาศัยเบาเสียงตรงโทรศัพท์มือถือนะครับเบาเสียงเร่งเสียงที่นี่เอา นะครับนะ ลองฟังดูนะครับ
Floating in an ocean of emotion, crushing pills up in the Henny, it's the potion. I can't focus, everything is in slow motion. Yeah, I can't even feel my soul's been broken. You ain't never know what I've been through. I've been through the mud and some shit too. But now I know better. My life it got better. These bitches get better. Do what I want. I want the memories that last a lifetime. Wanna fuck the bitch I'm always seeing on my timeline. I just want the better things. It's all in due time. When I'm sending my location, it brings me on cloud nine. I need the light, I want the light. Sierra is for the night. Make her my wife. I want the life, I need the life. My neck on ice, and now the I when I drive, having my life. I just want the better things, pinky like a wedding ring. Fastest whip she ever seen. Drop the top and let her sing. Don't wake me up, just let me live a dream. All I got, just gotta scream. All alone, in my zone. Dripping spell, way I feel, they just call. Pack the cell, half a pill to the dawn. We ain't getting sleep, make some memories. Stay on memories. Love how you dancing this shit. Ain't nothing better than this. They got a headache from spinning my wrist. Stay fly to Emirates, Dubai regular trip. Hope in the morning I really remember this shit. I just want the memories that last a lifetime. Wanna fuck the bitch
เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันนะครับ
I just want the better things. It's all in due time. When I'm sending my location, it brings me on cloud nine. I need the light, I want the light. Sierra is for the night. Make her my wife. I want the life, I need the life. My neck on ice, and now the I when I drive, heavy my life. Ooh, I want the life. Sierra is for the night. Make her my wife. I want the life, I need the life. My neck on ice, and now the I when I drive, heavy my life. Ooh,
เสียงดีใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ เสียงกลางเสียงแหลมเสียงซับนะ ออกดีมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ แต่ว่ามันจะมีสัญญาณรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่าโดนดึงกระแสไฟไปค่อนข้างจะมากนะครับ มันเป็น ไฟปลายสายนะครับเพื่อนๆนะ พอดีห้องผมนะครับ อยู่ปลายสายนะครับ ห้องผมเนี่ยอยู่ปลายสายเลยแล้วมาติดกับ เซฟเวอร์ของ 3BB นะครับก็เลย โดนดึงกระแสไปค่อนข้างจะเยอะนะครับก็จะมีเสียงรบกวนจี๊ดๆแจ๊ดหน่อยนะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ ฟังเพลงอีกสักเพลงหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามา test เสียง sub bass แบบ บืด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  <laughs> นะครับอีกสักเพลงหนึ่งนะครับผมใช้เพลงนี้นะครับในการ test นะ นี่ครับเพลงนี้นะครับ เห็นปะเพลงนี้นะครับในการ test นะครับนะมาลองฟังกันเลย ลองฟังดูนะครับว่า มันจะแจ่มขนาดไหนนะครับเพลงเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วนะครับเพลงเมื่อกี้นะครับมันเบสมันค่อนข้างจะโหดหน่อยพืดเป็นพืดเนี่ยประมาณนี้ครับนะ แหมลิ้นพันกันยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยเพื่อนนะ ไปดูใกล้ๆกัน อ่ะเอาลูกทุ่งอีกสักเพลงนะเพื่อนๆนะ เสียงคุยเรียกนางนะครับของไทยธนาวุฒินะครับลองฟังดูว่า เสียงจะเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวฟังมุมกว้างแล้วกันนะ
เสียงครุยครวญหวนมากับลมที่สะอื้นฝืนระทมค่ำคืนฝืนข่มใจเหงา ครุยครางครวญพี่หวนกัน ถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาให้หน้า จาก รสู่กรุงเทพมหานคร ตัดรอนมิตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าฟ้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้ เจ้าพลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกยา ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไผ่กลางเคล้าลมอ่อนโอน
นั่ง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 เออนั่ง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 
ต้นตาลเดียวสุดฟื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง คลุยบรรเลงเจ้ารักฟังเพลงพี่บางกลอยเอ๋ยอย่าลารัง
เฮ้ย มานี่ลงไป
หนุ่มเดิมบางสุพรรณหลง คอย
นั่ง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 เออนั่งนั่งนั่งนี่นั่งนี่นั่งดีๆนั่งเออนั่งนี่นั่ง เฮ้ย
โอ้ เจ้าปล่อยดาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้า ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไผ่กลางเคล้าลมอ่อนโอนต้นตาลเดียวสุดฟื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง คลุยบรรเลงเจ้ารักฟังเพลงพี่บางกลอยเอ๋ยอย่าลารัง หนุ่มเดิมบาง สุพรรณหลง คอ ย
โอเคครับเพื่อนๆนะ ก็ค่ำคืนนี้นะครับราตรีสวัสดิ์กันทุกๆคนนะกันนะครับก็ ฝาก กันไว้อีกหนึ่งผลงานนะครับสำหรับชุดเครื่องเสียงมินินะครับเป็นชุดเครื่องเสียง บลูทูธนะครับไว้ฟัง ยามว่างนะครับยามทำงานก็ได้นะครับนะ หมาจริงๆเลย นี่จะชนขากล้องนะครับ ก็ ฝากกันไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับก็กด Subscribe กดติดตามกด ลูกกระดิ่งหรือคุณนิโป้ให้ด้วยนะครับนะก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับก็วันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับก็ขอจบคลิปในค่ำคืนนี้ก็ฝาก กันไว้อีกหนึ่งชุดนะครับอุ้ยนะครับ นี่จะกัดมือนี่ ดูดินี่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  อันมองกล้องนี่มองกล้องนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาสีฟ้าด้วยเนี่ยเพื่อนไอ้นี่เอ้ยอย่าชนกล้องนี่ สองตัวเลย นี่นี่ตาสีฟ้าด้วย ค่ำคืนนี้นะครับฝันดีนะครับเพื่อนๆฝันดีนะครับทุกๆคนบ๊ายบาย ยกมือนี่ บ๊ายบาย โอเคครับบ๊ายบายครับฝันดีนะครับทุกคนบ๊ายบาย ไอ้ตัวนี้อยากออกมาไอ้ตัวนี้นี่นานมันแบบหน่อย บ๊ายบายบ๊ายบาย ว้าว อุ้ย ดูมันสองตัวเห็นไหม อ้วนปุ๊กเลย สมาชิกใหม่สมาชิกใหม่อี ตาสีฟ้าเป็นเพื่อนไหม โอเคครับเดี๋ยวหามานอกเรื่องนะครับโอเค ฝากไว้คลิปนี้นะครับครึ่งชั่วโมงกว่าๆแน่ๆนะครับรวมๆแล้วนะครับโอเคฝันดีครับเพื่อนๆบ๊ายบายจุ๊บๆ